กลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกับ Mango Times ในช่วงเวลา สิบห้า นาฬิกากับดิฉัน มานิสา พงษ์พรตค่ะ เมื่อช่วงที่แล้วนะคะ เรามีภาพบรรยากาศคอนเสิร์ตของติ๊ก ชีโร่และ Kyle Dillingham มาฝากคุณผู้ชมนะคะ แต่คราวนี้เรามีภาพบรรยากาศคอนเสิร์ตเต็มๆ พร้อมทั้งสัมภาษณ์ความรู้สึกของคุณผู้ชมมาฝากกันด้วยค่ะ
เรียกเสียงกรี๊ดได้อย่างท่วมท้นสำหรับคอนเสิร์ตการกุศลรอบแรกของติ๊ก ชีโร่และ Kyle Dillingham นักไวโอลินระดับโลกในชื่อคอนเสิร์ตที่ว่าติ๊ก ชีโร่ปะทะ Kyle Dillingham Music Battle Concert ที่จัดขึ้นเพื่อเป็นการประเดิมการเปิดโรงละครน้องใหม่อย่าง Nakarin Theatre ที่มีผู้ชมทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ทั้งศิลปินชาวไทยและต่างชาติมาชมคอนเสิร์ตกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งเลยค่ะ พอขึ้นเวทีเท่านั้นสองศิลปินก็วาดลวดลายทางดนตรีที่แม้ว่าสองคนจะมาจากคนละฟากโลกและคนละภาษาแต่ภาษาทางดนตรีนั้นสามารถเข้ากันได้อย่างแนบเนียนที่บนเวทีนั้นมีทั้งเครื่องดนตรีสากลเครื่องดนตรีไทยมาเล่นผสานกันอีกด้วยแถม Kyle Dillingham ยังได้โชว์ลีลาเด็ดเล่นไวโอลินบนสเก็ตบอร์ด ผาดโผนขนาดนี้การันตีความเป็นมืออาชีพได้แน่นอนค่ะ ตอนท้ายของคอนเสิร์ต ติ๊ก ชีโร่และคายทนเสียงเรียกร้องจากแฟนๆไม่ไหวเลยขึ้นมาเล่นเพลงแถมต่อท้ายเล่นเอาจุใจคนดูจริงๆค่ะ
ค่ะก็เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะคะเอ่อคือโดยส่วนตัวเนี่ยก็ไม่เคยได้ดูการสีไวโอลินที่แบบมันขนาดนี้นะคะแต่แต่ก็เคยเห็นแต่แบบสีแบบเบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ได้พบว่าเออเขาก็เข้ากับเมืองดนตรีของไทยได้แล้วก็ได้เข้ากับ ดนตรีมันๆได้อะค่ะ
หรือกระทั่งขนาดตอนที่พี่ติ๊กตีกลองกับเพลงของเขาอย่างเงี้ยมันมันไปแล้วอ่ะมันข้ามพรมแดนไปแล้วไงมันไม่มันคือมันมันไม่มีการแบบ กระโดดมาแจมกันแต่แบบมันเป็นลักษณะของการแบบสนุกไปด้วยกันอะไรเงี้ยเพราะว่า feeling มันมาของคนทำงานลักษณะเนี้ยเพราะเราดูเราจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยเขามหัศจรรย์มากอะไรเงี้ย
รายได้จากคอนเสิร์ตในครั้งนี้จะนำไปบริจาคให้แก่องค์กรการกุศลด้านการศึกษาสามแห่งด้วยกันคือสาวิกาสิกขาลัยสถาบันวิมุตตยาลัยและกองทุนเพื่อการศึกษาศิลปะค่ะ ใครที่พลาดคอนเสิร์ตเมื่อคืนนี้วันนี้ยังมีอีกหนึ่งวันเป็นรอบสุดท้ายเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งที่ Nakarin Theatre ถนนศรีนครินทร์บัตรราคา แปดร้อย ห้าร้อย และ สามร้อย บาทจำหน่ายบัตรที่ Total Reservation ทุกสาขาหรือดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท นครินทร์เธียเตอร์ ดอท คอม ค่ะ
โอ้โห ใครที่พลาดคอนเสิร์ตนี้เมื่อคืนนี้นะคะ วันนี้เขายังมีอีกหนึ่งวันเป็นรอบสุดท้ายเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งที่ Nakarin Theatre ดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท นครินทร์เธียเตอร์ ดอท คอม ค่ะ มาต่อกันด้วยเรื่องราวของผู้กำกับอย่างคริสโตเฟอร์โนแลนนะคะ ที่เขาออกมาบอกว่าหนังเรื่องเจมส์บอนด์นะคะมีอิทธิพลต่อเขาในการสร้างหนังใหม่ของเขาในเรื่อง Inception ค่ะ
หนังแนววิทยาศาสตร์เขย่าวขวัญเรื่องนี้ที่นำแสดงโดยลีโอนาร์โด ดิคาปริโอฉายรอบปฐมทัศน์เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา เป็นเรื่องราวของทีมขโมยที่โจรกรรมความลับของความฝันของคนอื่น โนแลนซึ่งเคยกำกับหนังเรื่อง The Dark Knight and Batman Begins บอกว่า หนังเรื่องเจมส์บอนด์มีอิทธิพลต่อหนังเรื่องนี้ เพราะว่าเขาโตมากับหนังเจมส์บอนด์ พวกเขามักมีสเกลในการถ่ายทำที่ใหญ่โต และก็เช่นเดียวกันกับหนังตระกูลบอนด์เมื่อ Inception ถ่ายทำในหลายแห่งทั่วโลก รวมทั้งในโมร็อกโก ฝรั่งเศส ญี่ปุ่น และแคนาดา ในขณะที่ดาราที่เล่นในเรื่องนี้เช่นไมเคิลเคน เอเลนเพจ ซิเลียน เมอร์ฟี และมาเรียโคติยา โนแลนบอกอีกด้วยว่าเขาเชื่อมโยงความคิดมนุษย์กับความฝัน ใจของเขาคิดว่าเมื่อมองอย่างเป็นกลางแล้ว เขาคิดว่าหนังของเขาเอนเอียงไปทางหนังของเจมส์บอนด์ เขายังบอกอีกด้วยว่าเมื่อดูหนังจบลง คุณจะได้รู้สึกว่า Inception สามารถไปทุกหนทุกแห่ง หรือเดินทางไปที่ใดก็ได้ นอกจากนั้นโนแลนไม่ได้ให้คำมั่นอะไรเมื่อถูกถามเรื่องการหวนกลับมาทำมนุษย์ค้างคาวในรอบที่ สาม รวมทั้งโปรเจกต์ใหม่เกี่ยวกับซูเปอร์แมน โนแลนบอกว่า สิ่งแรกที่เขาจะกลับไปคือไปหาวันหยุดพักผ่อน เพราะว่าเมื่อเขาถ่ายทำหนังจบแล้ว เขาจะต้องการพักผ่อนเป็นเวลา สอง สัปดาห์ครับ
ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นอัปเดตบันเทิงประจำ Mango Times ประจำช่วงเวลานี้นะคะ แต่ตอนนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
ห้าแปดศูนย์ศูนย์ Express Music
แน่นอน T-Mobile จี วัน
Gateway แซด เอ็กซ์ สองสามศูนย์ Summer Breeze แอล ที สามสิบเอ็ด นะครับ
Alienware เอ็ม สิบห้า
Touch Smart พี ซี ไม่ต้องประกอบ
เอ็ม เอส ไอ เอ็กซ์ สี่ร้อย
Dell Adamo Sony Walkman
ตัว Perfect Storm
Dell Mini Inspiron Inspiron
สวัสดีค่ะพี่กา
ย่าเจออีกแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รอบนี้เรามากับมือถือใหม่มาก
เจ้า Android ตัวนี้มีอะไรดี
ตอบโจทย์ hardcore game
รุ่นแรกที่ใช้ระบบ Android
ถือว่าเป็น top ที่สุดของซัมซุงในปีนี้นะครับ
ไม่ขายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ
สุดยอดอีกเช่นเคยที่ยังไม่มีที่ไหนรีวิวเลย
อาจารย์แซม สวัสดีค่ะ
อ้าว น้องเบนซ์สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่คะ